วันนี้นะครับผมมีอะไรมาเตรียมเซอร์ไพรส์น้องก้อยและตี้ดรีมแบบยิ่งใหญ่ถ้าอยากรู้แล้วก็ swipe up ลิงก์ตรงนี้เลยบูย่า
คนค่ะวันนี้มีคนบอกว่าจะส่งของมาให้ฉัน
เขาส่งของให้มึงหรือส่งให้พวกเราสามคน
เออส่งให้เรา
ส่งให้มึงใช่ไหม
เขาบอกว่าส่งมาให้กูแต่มันเป็นของที่อยากให้เพื่อนๆเซอร์ไพรส์ด้วยเขาบอกอย่างนี้
อ๋อ
แสดงว่ามีของเราด้วย
ดูนะครับนี่เลิกงานไววันนี้นะครับ เจ๊แดงสามย่านนะครับลูกพี่ส่งมาให้นะครับออกเมนูใหม่นะครับโอ้โหดูกุ้งดิ ตัวใหญ่จริงๆอืม ตัวใหญ่มาก อืม ดู หมูยอไข่แดงเค็ม อืม ข้าวเหนียว คอหมู อืม อืม ตังเลยขอบคุณครับพี่เบียร์
ขอบคุณนะจ๊ะน่ากินมาก หุงข้าวกับไก่ย่างมาให้กินขอบคุณค่ะ